สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมตั้งกระทู้แบบแย่เล่นๆแล้วกันนะครับ บอกว่าคนขี้เกียจพิมพ์งานมาทางนี้ เนื่องจากในยุคปัจจุบันเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากขึ้นในการนำเสนองานในรูปแบบของเอกสาร วันนี้ต้องขออภัยสำหรับบางท่านที่อาจจะเคยใช้ Google Drive ในการพิมพ์งานมาแล้วนะครับ แต่ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นวิทยาทานในการประยุกต์ใช้นะครับ โดยปกติแล้วใน Google Drive ซึ่งเป็นตัวแอปพลิเคชันหนึ่งนะ ซึ่ง Google for Education เนี่ยเขาได้นำมาใช้ประโยชน์ ผมก็จะเข้าผ่านไปที่ตัวคำว่า drive dot google dot com นะครับ ซึ่งถ้าเรามีอยู่แล้วเราสามารถใช้งานเข้าได้ง่ายนะครับ วันนี้ผมจะลองเข้าไปที่ test page เข้าไปนะครับ ซึ่งผมจะสร้างตัวไฟล์ที่เป็น Google Docs ขึ้นมานะในไฟล์หนึ่งนะครับ เราก็คลิกขวาเข้าไปครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่า Google Docs นะครับ มันก็จะเกิดตัวแท็บใหม่ขึ้นมา ในแท็บใหม่เหล่านี้เราสามารถเลือกใช้เครื่องมือที่สำคัญและก็จำเป็นนะครับ อพอเราไปดูตรงแถบข้างบนจะเป็นข้อ Tool เห็นไหมครับ ก็แปลว่าเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ผมจะลองไปตรงคำว่า Voice Typing นะครับ รอสักครู่นะครับอ่าโอเคนะครับ มาละ เมื่อเราคลิกคำว่า Tool อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ว่า Voice Typing ตรงนี้จะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ตัวลูกศรตรงนี้นะครับ หรือปุ่มที่เป็นตัวไมโครโฟน ถ้าขึ้นสีแดงคือใช้ได้ แต่งั้นก็ตามเราต้องอนุญาตให้เขาเข้าถึงไมโครโฟนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคลิกคำว่า allow ก่อน This study aimed to develop physics teaching methods by using five E inquiry. โอเคไหมครับ ทีนี้พอเราพูดนะครับ ถ้าสมมุติเราพูดแล้วสำเนียงภาษาอังกฤษไม่ชัด แต่พอเรามาดูในภาพรวมอ่าโอเค มันน่าจะปรับได้นะครับ เราก็ใช้วิธีการปรับสำนวน ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมจะเปลี่ยนตัวเครื่องมือในการแปลงภาษาตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็กลับมาที่คำว่า Tool อีกรอบหนึ่ง แล้วผมไปเลือกตรงคำว่า translate document ใช้วิธีการเดิมนะครับ อาจารย์ก็ไปหาคำว่าภาษาไทย โอเคนะครับ พอเป็นภาษาไทยปุ๊บเขาก็จะเปิดไปอีกนะครับ ไปอีกหน้าต่างหนึ่ง เมื่อเปิดไปที่อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นแถบมาเหมือนเดิม ทีนี้ผมจะลองพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว นี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับอลองลบข้อความเดิมไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปตรงคำว่า to อีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราไปตรงคำว่า voice typing รอสักครู่นะครับ เครื่องอาจจะโหลดช้านิดนึงนะ ดูแล้วยังหมุนอยู่นะครับ โอเคครับ voice typing มาละ นี้ผมจะลองพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ คลิกไปที่ปุ่มไมโครโฟน Physics เป็นวิทยาศาสตร์กายภาพแขนงหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เพราะเป็นพื้นฐานของศาสตร์การพัฒนาด้านอื่นๆ เห็นไหมครับ เมื่อท่านจะหยุดท่านก็คลิกที่ตัวไมโครโฟน สังเกตไหมครับว่าการพิมพ์ภาษาก็ค่อนข้างง่ายขึ้น อันนี้จะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจในการพิมพ์ ดังนั้นถ้าเราพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นตัววิทยานิพนธ์รายงานการวิจัยหรือหนังสือตำรานะครับ ถ้าบังเอิญเรากำลังบรรยายอยู่ หรือช่วงนั้นมีอารมณ์ศิลปินที่กำลังพูด เราก็สามารถบันทึกเสียงของเราได้ แล้วก็ใช้โปรแกรมเนี่ยช่วยในการบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อให้ชัดเจน หลังจากที่เราไปกดคำว่า Tool แล้วเราไปเลือกตรงแปลภาษา แล้วเราก็กดคำว่า Voice Typing นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืม Allow หรืออนุญาตให้ไมโครโฟนทำงานนะครับอลองดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญมีหลายรูปแบบ เช่น กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ กระบวนการแก้ปัญหา กระบวนการคิด และกระบวนการฝึกทักษะ เห็นไหมครับ ง่ายขึ้นไหมครับ ฉะนั้นเวลาที่เราพูดเราก็ไปปรับสำนวนเอาทีหลังนะครับ เราก็ปรับในเรื่องของภาษา ซึ่งผมเชื่อว่านี่คือเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งเป็นเครื่องมือฟรี เราสามารถนำไปปรับใช้ในกระบวนการผลิตตัวเอกสาร ถ้าสำหรับคนไหนขี้เกียจนะครับ ถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็พูดไปให้เครื่องมันพิมพ์ไป แล้วก็ไปปรับสำนวนทีหลัง ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ในระดับหนึ่ง ก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้ก็เป็นฟรีแวร์นะครับ อยากจะให้พวกเราไปทดลองใช้ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่หลากหลายขึ้นนะครับ ให้ทันยุคทันสมัย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ